ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะ แปด นาทีเน้นการผ่อนคลายนะคะ ขอทักทายแป๊บนึงใครเข้ามาหรือยัง ระหว่างรอนะคะ อย่าลืมวอร์มก่อนนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เริ่มจาก ยืน ขาแนบชิดติดกันนะคะ หายใจเข้าชูมือสองข้างขึ้น ลมหายใจออกขมวหน้าท้อง ก้ม มือจับข้อเท้าค่ะ เหยียดหลัง หายใจออกเอาข้อศอกกอดน่องค่ะ แล้วพยายามเอาหน้าผากใกล้หน้าแข้ง ใครรู้สึกตึงเกินไปงอเข่า ได้เล็กน้อยนะคะ หายใจเข้าเล็ก ลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ จากนั้น เดินมาด้านหน้าค่ะ วางมือ ถอยขาทั้งสองข้าง เป็นจตุลังกาค่ะ ขาอกข้างที่ติดพื้นค่ะ Upward facing dog ค่ะ เตะขาขวาขึ้นค่ะ วางขาขวา ไว้ข้างนิ้วก้อยมือขวานะคะ ใช้มือขวาผลัก ผลัก หัวเข่าขวาเปิดหัวไหล่ขวา ค้างเอาไว้ค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจ สี่ สาม สองค่ะ หนึ่ง เอามือวาง ตึงขาทางด้านขวานะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดหลังตรง กระดกเท้าขวา ยกขาซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออก วาง วางเท้าซ้ายไว้ ใกล้นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยเอามือซ้ายดันหัวเข่า บิดออกไปด้านข้าง สี่สิบห้า องศานะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ สาม สองค่ะ หนึ่งค่ะ ถอยขากลับไปเป็น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเป็น plank pose เข่าอกข้างชิดพื้นค่ะ หายใจเข้า upward facing dog ค่ะ แล้วลมหายใจออกเข้าเป็น downward facing dog ค่ะ นั่งลงเป็นท่า table นะคะ หายใจเข้า ยกแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออกเอามือขวาลอดไปที่แขนซ้ายนะคะ วาง วางศีรษะลง และเตะขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกขาซ้ายขึ้นค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ สาม สองค่ะ หนึ่งค่ะ ค่อยๆวางเท้าลงมา ยกลำตัวกลับขึ้นมาเป็นท่าโต๊ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายเข้าค่ะ เหยียดหลังมองตรงก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกวางแขนซ้ายลอดใต้แขนขวานะคะ วางศีรษะลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกเท้าขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ อีกสองลมหายใจค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ โอเค วางเท้ากลับมาค่ะ กลับสู่ท่าโต๊ะแล้วยกสะโพกขึ้น Downward facing dog อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าเป็นท่าแพลงโพสหายใจออกเข่าอกค้างติดพื้นค่ะ แล้วหายใจ ออก ยกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกตัวกลับมาที่ Downward facing dog ค่ะ ออกเตะเท้าขวา ยกขาขวาขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกเตะเท้าขวามา ระหว่างมือนะคะ หายใจเข้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกวางมือลงค่อมหน้าเท้า และเอาเท้าขวากลับมาเป็น downward facing dog อีกรอบค่ะ แล้วเตะเท้าซ้ายขึ้น หาเพดาน หายใจเข้า หายใจออก ก้าวเท้าซ้ายมาตรงกลางระหว่างมือ หายใจเข้าแล้วยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอามือค่อมเท้าซ้ายค่ะ แล้ว เท้าซ้ายไปไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เป็น downward facing dog อีกครั้งค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ เหยียดมือไปด้านหน้า ไต่แขนไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจเป็นการสโลว์ดาวน์นะคะ แต่ค่อยๆยก ตัวพยุงตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โยคะเน้นความผ่อนคลายในวันนี้นะคะท่าง่ายๆลองฝึกกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้ แล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ